สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาปลูกนะครับ บัวหิมะนะครับ แล้วก็เอาเบี้ยพยุงนะครับ ที่เพาะไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาลงถุงดำเพาะชำไว้น้ำนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ เป็นปลูกบัวหิมะครั้งแรกนะครับ ในชีวิตเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งนะครับผม นี่สิเป็นบัวหิมะนะครับ สั่งมาจากทางเชียงรายนะครับ สี่กิโลนะครับ แล้วก็เป็นต้นกล้าพยุงนะครับ ที่เพาะเมล็ดไว้นะครับ เอามาลงถุงดำนะครับ เพาะชำไว้ปลูกบนคะน้านะครับ บัวหิมะนะครับ พื้นที่ปลูกบัวหิมะก็สิเป็นพื้นที่นี่ครับ นี่ครับ จุดนี้เลยนะครับ ยาวไปเลยนะครับ ลองปลูกเบิ่งนะครับ เป็นบัวหิมะสายพันธุ์จากเชียงใหม่นะครับ มื้อนี้ก็ลงเป็นทุเรียนหมอนทองนำนะครับ ทุเรียนหมอนทองจากจันทบุรีนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกเสร็จนะครับ ปลูกมื้อนี้เลยนะครับ มื้อนี้วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ พฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นทุเรียนหมอนทอง จากจันทบุรีนะครับ พันธุ์ชุมพรปลูกเมื่อ สองสามมื้อที่แล้วนะครับ ลองปลูกเบื้องหลายๆสายพันธุ์นะครับ ว่าสายพันธุ์ไหนสิถือกับดินหรือสภาพอากาศท้องถิ่นเฮานะครับ นี่ครับ อันนี้ผู้ช่วยนะครับ จ้างมาจากเกษตรสมบูรณ์เลยนะครับ มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่ง อีกมือหนึ่งเลี้ยงลูก <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งต้นทุเรียนแล้วก็ต้นอะโวคาโดปลูกทิ้งไว้เมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับ นี่เป็นต้นอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดบูทเจ็ดนะครับ แล้วก็ทุเรียนหมอนทองจากชุมพรนะครับ อันนี้ปลูก สามสี่มื้อแล้วนะครับ แต่ว่ายังบ่ได้รดน้ำนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอยู่นะครับ ปล่อยตามธรรมชาติก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ ปลูกบัวหิมะนะครับ นี่เป็นบัวหิมะนะครับ กำลังเสียวลงดินนะครับ นี่ปลูกแบบนี้เลยนะครับ ปลูกง่ายครับ นี่ครับ ขุดดินแล้วก็สิถม นี่ครับ มันสิเป็นเง่า เขาเรียกว่าเง่าใช่ไหม นี่ครับ เอาเง่าตัวนี้ใส่แล้วก็ถมดินเลยนะครับ ปลูกแบบบ้านๆเลยนะครับ ปลูกศึกษาเบิ่งนะครับว่าถ้าเอามาปลูกแถวอีสานแล้วมันสิขึ้นดีบ่นะครับ ได้ผลผลิตบ่นะครับ อันนี้ทดสอบนะครับ เป็นสายพันธุ์จากเชียงใหม่นะครับ ทางภาคเหนือเลยนะครับ สั่งมานะครับ บางอันก็แตกหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเอาฝังดินเลยนะครับ สวนนี้ก็สิปลูกผสมผสานกันเลยนะครับ มีพืชหลายๆชนิดนะครับ พวกถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ต้นสลิด ต้นขจรนะครับ ทุเรียน ผักหวานป่าชะอมนะครับ ต้นองุ่นนะครับ อะโวคาโด มะละกอ พริกนะครับ มีครบเลยตำลึงนะครับ ต้นเพกานะครับ มะรุมนะครับ หลายๆอย่าง หมากผลไม้ก็เป็นลำไยนะครับ แล้วเฮ็ดเป็นนาข้าวนะครับ แล้วก็สิเลี้ยงปลานะครับ สร้างพันธุ์ปลาไว้แล้วนะครับ ปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์นะครับ แล้วก็จะเป็นปลา ปลานิลนะครับ สิเอาลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ เลี้ยงในนาข้าวนะครับ นั่นเป็นซุ้ม ซุ้มที่ไว้เป็นซุ้มองุ่นนะครับ นี่ครับ ปลูกพอแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปเอาที่มันหล่นลงน้ำนะครับ นี่เป็นอาสาสมัครนะครับ
บ่ทันได้อาสาเลย
<laughs> เป็นไฟบังคับวะ
ยังบ่ได้ตกลงเลย
เดี๋ยวไปตกลงกันตอนเย็นนะครับ เอาเลยครับ กบดินเลยครับที่นี่ครับ ปลูกง่ายๆเลยนะครับ บ่ได้รองก้นหลุมนะครับ บ่ได้รองก้นหลุม บ่ได้รองปุ๋ยนะครับ ปลูกตามแนวนี่นะครับ แนวไอ้สัน สันคะนานี่นะครับ มันบ่แม่นคะนาแต่เป็นแบบพื้นที่ที่ดันขึ้นมาคล้ายๆสระครับ ตะกี้ตรงนี้เป็น เป็นนาข้าวนะครับ เป็นไร่นานะครับ แต่ว่าดันให้เป็นคูคะนากว้างประมาณเกือบสามเมตรครับ เพื่อปลูกของนะครับ นี่เป็นถั่วถั่วฝักยาวนะครับ ปลูกทิ้งไว้ เป็นเดือนแล้วนะครับ เป็น เป็นหมากแล้วนะครับ นี่ครับ ถั่วฝักยาวเดี๋ยวขึ้นไปนี่เลยนะครับอึ๊บอึ๊บ เอ่อกล้วยพันปากช่องห้าสิบนะครับ กล้วยน้ำว้า ผักหวานบ้านนะครับ มีผักหวานบ้านน้ำ พริกขี้หนู ต้นพริกขี้หนูนี่ครับ พริกขี้หนู มีค้างตำลึงนะครับ มีหลายพืชนะ งานเขาสวนแบบเดินออกจากสวนคือมีอาหารแรงเลยนะครับ มายางมายาง เร็ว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 ฮอนแดด นี่ครับ เจ้าของสวนมานะครับ เจ้าของสวนมีสามคนนะครับและนี่คนกลางนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมดูเร็ว สวัสดีครับมื้อนี้เขามาเฮ็ดหยังครับ มาปลูกบัวหิมะครับ
มา
กับปลูกทุเรียน
เสียง
แล้วก็มีลงไม้พยุงด้วยนะครับ มาเพาะกล้าพยุง ไหนกล้าพยุงชี้สิ ชี้ท่านผู้ชมดูสิ นี่นี่กล้าพยุงนี่นี่ ต้นกล้าพยุง ไม้พยุง นี่ครับ เดี๋ยวจะมาปลูกพยุงด้วยวันนี้นะครับ อย่าไปเฮ็ดหรอก นะครับ ลงต้นกล้าพยุงนะครับ เดี๋ยวสิทำคลิปปลูกไม้พยุงเพิ่มอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ